สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาทดสอบอาการร้อยนะคะ วัสดุที่มีขนาด ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า เซนนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆอาอยู่ทางบ้านน่ะ ทดสอบการร้อยนะคะ สิ่งที่ร้อยก็คือ หลอดนะคะ หรือไม่ก็เป็นลูกปัดนะคะ แต่บางคนก็ว่าเอ๊ะลูกปัดเนี่ยมันเล็กเกิน อาจจะร้อยไม่ได้แล้วแต่นะคะให้เด็กๆหาวัสดุที่มีที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปซื้อไปหา ถ้าเด็กๆไม่มีลูกปัด เด็กๆก็ใช้หลอดอย่างเดียวเลยนะคะ อ่าหลอดหาง่ายใช่ไหมคะ เด็กๆทาน ดื่มน้ำดื่มนมดื่มอะไรแล้วเด็กๆก็เอาหลอดมาตัดแบบขนาดนี้ค่ะ ขนาดเล็กขนาดสั้นขนาดยาวเท่าไหนก็ได้แล้วมาร้อยอ่ะคุณครูจะร้อยให้ดูก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะ เด็กๆก็ ให้ผู้ปกครองขมวด อ่าตรง ขมวดตรง ปลายเส้นด้ายไว้ก่อน คุณครูใช้เส้นด้ายแบบนี้ นะคะ อ่าเป็นแบบนี้ ถ้าเด็กๆไม่มีใช้ได้ใช้เชือกอะไรก็ได้ ที่มันสามารถที่จะร้อยผ่านตัวนี้ได้นะคะอ่าทีนี้คุณครูใช้ลูกปัด นะเด็กๆอาจจะบอกว่าลูกปัดมันเล็กเกินมันยาก แต่ว่าถ้าเด็กๆมีลูกปัดที่บ้านเด็กๆก็ร้อยได้ คุณครูก็จะร้อยให้ดูนะคะ ร้อยแบบนี้เข้าไป นะคะลูก อืมนี่นะ ร้อยเข้าไป นะจับจับเส้นเชือกใกล้ๆนะคะ แบบนี้อ่าคุณครูร้อยไปสามลูก สลับกับหลอด นะแล้วคุณครูก็ร้อยหลอดลงไป หนึ่ง ร้อยทำไมถึงให้ร้อยเพราะว่าคุณครูจะดูว่า เด็กๆมี พัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมือกับตาเนี่ยสัมพันธ์กันไหมถ้ามือกับตาสัมพันธ์กันเด็กๆจะร้อยได้ นะคะอ่าคุณครูก็สลับ นะ สลับกับลูกปัด อืม นะคะ อ่าแล้วคุณครูก็ใส่หลอดไปใหม่ นะ แบบนี้ หรือเด็กๆบอกว่า ถ้าเด็กๆมีเด็กๆก็ ถ้าเด็กๆมีลูกปัดนะคะ เด็กๆอาจจะสลับอย่างนี้ก็ได้ ลูกปัดหนึ่งอัน หลอดหนึ่งอัน นะคะ ลูกปัดหนึ่งอัน อ่า อย่างนี้ก็ได้ ร้อย ร้อยแบบไหนก็ได้ แล้ว อ่า เด็กๆบอกว่าคุณครูคะ แล้วถ้าเกิดไม่มีลูกปัดล่ะ ไม่มีลูกปัดเด็กๆใช้หลอดอย่างเดียวเลย สมมุติว่าที่บ้านเด็กๆมีเชือก ใช้เชือกอะไรก็ได้นะคะ สมมุติมีเชือกแบบนี้ อ่า คุณครูขมวด ตรงข้างล่างไว้ก่อนนะคะ ขมวดข้างล่าง ไม่ให้ ไม่ให้มันหลุดนะคะ อ่า ทีนี้คุณครูก็เอาหลอดนะคะ เด็กๆมีหลอดนะ อยู่บ้านมีหลอดใช่ไหมคะ เด็กๆก็ร้อยเลย ร้อยหลอดลงไปนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ร้อยลงไป ถ้าเด็กๆร้อยได้เนี่ย แสดงว่า เนี่ย แบบนี้นะคะ กล้ามเนื้อมือกับตาของเด็กๆเนี่ย ประสานสัมพันธ์กันละ เด็กๆถึงร้อยได้นะคะ อ่า คุณครูให้หาอุปกรณ์ที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านน่ะ ง่ายๆเลย ก็คือหลอดนะคะ ร้อยไปเรื่อยๆ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ อ่า แบบนี้ อ๋อ มันอาจจะซ้อนกันอยู่ข้างในไม่เป็นไร นะ ครูจะดูว่า ใกล้ๆก็ได้ ดูใกล้ๆก็ได้ นะ ว่าเด็กๆร้อยได้ไหมนะคะ อ่า ประมาณนี้ อ่า เชือก